สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SiamTab Review นะครับสำหรับเทปที่ผ่านไปจากคราวที่แล้วเราอยู่กันที่แท็บเล็ตตัวท็อปของ Nokia คือ Nokia Lumia 1520 สำหรับเทปนี้เราก็ต่อเนื่องเลยกับค่ายเดิม Nokia เหมือนเดิมแต่คราวนี้เป็น Lumia 1320 แท็บเล็ตตัวที่ 2 ของค่ายเขาความพิเศษ ก็คือราคาถูกเปิดตัวมาได้ถูกเพราะว่า 1520นะตัวท็อปทุกอย่างมาเต็มหมดราคาก็มาเต็มด้วย แต่ตัวนี้เขา drop สเปคลงมาราคาก็เลยถูกลง มันมีอะไรบ้างเราไปดูเลยดีกว่าเริ่มจากนี่ครับกล่องหน้าตากล่องก็เหมือนเดิมโนเกียตั้งแต่2 ปีที่แล้วหน้าตากล่องก็อย่างนี้เลยตอนนี้ก็ยังอย่างนี้อยู่นะครับรอบๆกล่องก็ไม่มีอะไรมากเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเปิดดูข้างในเลยดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างโอเค สำหรับตัวกล่องเหมือนเดิมเหมือนที่เคยบอก2 ปีแล้วตั้งแต่900มายังไม่ได้เปลี่ยนเลย Lumia 900เนี่ย หน้ากล่องตัวนี้ เป็นเครื่องสีแดงนะครับแต่ว่าเครื่องที่เราได้มาเนี่ยดันได้สีไม่ตรง นะเปิดดู เปิดออกมานี่เลยเจอเครื่องก่อนเลยอย่างแรก นอนเต็มเลยเต็มพื้นที่อย่างที่บอกว่าได้สีไม่ตรงครับเราได้สีขาวมาเป็นสีขาวด้าน เดี๋ยวค่อยมาดูเครื่องดูในกล่องก่อน ยกขึ้นมาชิ้นแรก เราก็จะเจอบรรดาคู่มือใบรับประกันทั้งหลาย มีมาให้ครบถ้วนนะครับ เปิดออกไปอีกชั้นหนึ่ง นี่ แรกเลย เป็นหูฟัง small talk เป็น small talk แบบเป็นหูฟังแบบ earbud นะครับ earbud ปกติได้แบบ in ear กันตอนนี้ได้เป็น earbud มีสาย micro USB ให้1เส้น ดูนี่1เส้น อะแดปเตอร์หรือ wall charge ให้1ตัว หมดแล้วครับในกล่องมีแค่นี้ ลองดูที่ตัวเครื่องบ้างแกะเครื่อง ครับนี่ เปิดเครื่องก่อน ระหว่างที่เปิดเครื่องนะครับมาว่าที่สเปคบ้างสเปคของเจ้า Nokia Lumia 1320 เนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6 นิ้วครับจอเป็นจอแบบ IPS ความละเอียดอยู่ที่ 1280 x 800 พิกเซลก็คือ HD นั่นเอง ชิปประมวลผลเป็น Qualcomm Snapdragon X4 Plus แบบ Dual Core GPU ความเร็ว 1.7 GHz CPU เป็น Adreno 305 ว่าง่ายๆก็คือยกชุดมาจากNokia Lumia 925 เพราะว่าชิปตัวเดียวกัน RAM 1 GB เท่ากัน ยกมาเลย แล้วก็ตัว ROM ติดเครื่องมาให้ที่8 GB พร้อมกับใส่ micro SD ได้อีก64 GB แบตเตอรี่ให้มาทั้งหมด 3,400 มิลลิแอมป์ กล้องนะครับกล้องหลัง ให้มาที่5ล้านพิกเซลพร้อมแฟลช กล้องหน้าเป็น VGA ความบางของตัวเครื่องอยู่ที่ 9.8 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่220 กรัมครับ รอบๆตัวเครื่องนะครับ ด้านหน้า เพราะว่าหน้าจอ นี่ครับ ด้านบนนี้ นี่จะเป็นลำโพงสนทนาโลโก้โนเกีย แล้วก็กล้องหน้าความละเอียด VGA 3,000 พิกเซล ด้านล่างนะครับด้านล่างมีปุ่มมาให้3ปุ่มเหมือนเดิมมีปุ่ม Capacitive ปุ่ม Back ปุ่ม Windows ปุ่ม Search เหมือนเดิม ขอบทางซ้ายมือ โล่งๆเลยไม่มีอะไรเลย ขอบด้านล่างมีพอร์ต Micro USB ให้1พอร์ต ด้านข้างเหมือนเดิมครับปุ่มชัตเตอร์ปุ่ม Power ปุ่ม Volume Rocker ด้านบนแจ็ค 3.5 มิลไว้เสียบหูฟัง ด้านหลังฝาเป็นพลาสติกโพลีคาร์บอเนต มีโลโก้โนเกียสกรีนอยู่ตรงกลางนี่ครับกล้องหลัง5ล้านพิกเซลพร้อมแฟลช ด้านล่างเป็นลำโพงพร้อมกับมีติงเล็กๆด้วยเวลาวางหงายลำโพงได้ไม่ดับ โอเคสงสัยใช่ไหมว่าใส่ซิมมันตรงไหน มันต้องแกะครับ แกะก็อารมณ์เดียวกันกับแกะเจ้า Lumia 820ครับจับด้านข้างแล้วก็ดันไว้ดีๆระวังร่วง เปิดปึ๊บ ออกมาแล้ว ที่ฝาดูไม่มีอะไรเลย ด้านหลังเปลี่ยนแบตเตอรี่เองไม่ได้แน่นอน ไม่มีอะไรเลยมีตรงนี้ สองสล็อตอยู่รวมกันเลยข้างบนเป็น ซิมครับเป็นไมโครซิม ด้านล่างเป็นช่องเสียบ micro SD card ตัวนี้รองรับ 4G LTE ด้วย ใช้ซิม2 4G ได้เลย โอเค เรามาพูดถึงเรื่องซอฟต์แวร์กันบ้างครับสำหรับ Nokia ก็ต้องมาพร้อมกับ Windows Phone อยู่แล้ว ตัวนี้เป็น Windows Phone 8 เฟิร์มแวร์เป็น Lumia Black ตัวใหม่ล่าสุดของ Nokia อย่างที่เห็นนะครับ เหมือนเดิมเป๊ะ เปิดเข้ามา แอปที่ติดมาให้กับเครื่องแน่นอนมีนี่ครับ Microsoft Office เหมือนกันทุกเครื่อง แพงยันถูก มีเหมือนกัน Here Map Here Drive มีให้ใช้หมด หรืออยากได้พวกNokia Pro Camera Nokia Refocus อะไรพวกเนี้ย ก็ดาวน์โหลดไปใช้ได้ เขาไม่ได้ปิดกั้น เรื่องการลื่นไหล ความลื่นไหลในการใช้งาน ถามว่าต่างไหม ไม่ต่างครับ อย่างที่ทราบกันดีว่า Windows Phone จะสเปคต่ำแค่ไหน มันก็ใช้งานได้ลื่นพอกับสเปคตัวแรง มันจะเห็นผลในเรื่องสเปคก็เฉพาะตอนที่แบบว่าเราโหลดเข้าแอป เราใช้งานแอปอะไรบางอย่างเงี้ยที่มันต้องการทรัพยากรมากๆนั้นนะเราถึงจะเห็นต่าง แต่ถ้าตอนนี้ไม่มีผล โอเคสำหรับตัวหน้าจอนะครับ หน้าจอตัวนี้ให้มา 6 นิ้วความละเอียด 1280 คูณ 800 ก็คือ HD นั่นแหละ ตอนแรกผมเข้าใจเรื่องความละเอียดหน้าจอนะว่า เฮ้ย มันต้อง Full HD เปล่าถึงจะเป็น 3 คอลัมน์ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ละ เห็นแล้วว่า HD ก็เป็น 3 คอลัมน์ได้ นะครับ หน้าจอที่ให้มาเป็น IPS นะครับ ก็ดูมุมมองกว้างดี สีอาจจะไม่ได้สดเท่ากับ AMOLED อย่างตัว 925 แต่ก็ถือว่า work เลยใช้ได้ การเล่นไฟล์วิดีโอเนี่ย ลองเปิดไฟล์ Full HD ดูได้ครับ ไม่กระตุกด้วย แต่ถ้าเวลาเลื่อนก็กระตุกเหมือนกันแหละ เวลาซีแท็กนะ แต่ไฟล์ HD เนี่ยสบายเลย ดูหนังแบบเต็มตา เสียงก็ใช้ได้ครับ เสียงที่ให้มาเนี่ยเปิดเต็มๆก็ ดังอ่ะ ดังลั่นเลยล่ะ ถ้าเสียบหูฟังด้วยก็มีระบบเสียง Dolby Digital ให้อีก โห ครบ
내 손에 맘이 와 너무 아픈 내 두통 조금씩 끌어올라요. 술만 마시면 왜 그래 이제 그만해 잘 지내. 노는 게 그렇게 좋아 이번만큼 넘어가지 않아. 내 맘 왜 이리 널 몰래 다치고 다칠 때 자존심은 어떡해. 눈물이 흘러 슬픈 노래만 들어. 나 정말 초라해. 네 맘대로 해. Hey boy, hey boy, 뭘 좋아요. 어쩜 그리 내 생각을 안 해요.
มาว่าที่เรื่องเกมบ้างครับ เกมเนี่ย อย่างที่บอกพอสเปคต่าง จะเห็นเลยว่าการโหลดเข้าเกมจะมีผล อย่าง 1520 ผมเข้า Asphalt จะเห็นเลยว่าแตะปุ๊บมาแตะปุ๊บมา แต่ถ้าเป็นเจ้า 1320 อาจจะต้องมีจังหวะรอกันบ้างเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้แบบว่า โอ้โห อะไรมันนานขนาดนี้ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นแบบ ก็มีบ้างเล็กน้อยนิดหน่อย แต่ก็เล่นเกมได้แบบลื่นๆเหมือนกัน ถือไปนานๆก็ร้อนมือเหมือนกัน เป็นทุกตัวของโนเกียครับช่วงนี้ นะครับ โอเคครับ ในตัวกล้องนะครับ 1320 เนี่ย ให้กล้องมาแค่ 5 ล้านพิกเซล พร้อมแฟลช โคตรต่างกับรุ่นพี่เลย 1520 เนี่ย กล้อง 20 ล้าน เลนส์ Carl Zeiss แถมมี PureView ด้วย ตอนแรกคิดว่าเอาแล้วเนี่ย เอามาเนี่ยมันจะใช้อะไรได้ มันจะถ่ายแล้วมันจะมัวๆไหมเนี่ย พอไปลองถ่ายจริงออกกลางแดด ถ่ายมาแล้ว เฮ้ย ภาพออกมา ไว้ใจได้เลยเนี่ย ตัวนี้ถือว่า ผมคิดผิดอะจากตอนแรก ภาพที่ออกมา ดูคม ดูรายละเอียดดี เข้าแบบไปเดินในห้างมีแสงแบบแสงในห้าง ก็ยังถือว่าใช้ได้ แต่พอแบบเจอแสงแบบสลัวๆหน่อยแสงน้อยเนี่ย ตัวไหนก็เป็น ทุกยี่ห้ออ่ะเหมือนกันหมดแสงน้อยๆเนี่ยเป็นเหมือนกันหมดตัวนี้ก็จัดอยู่ในนั้นด้วยส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยความละเอียดแค่ VGA ผมก็ให้มาแก้บนนะเนี่ยติดมาให้งั้นนะเอาไว้ไปสกายคุยกันพอรู้เรื่องอ๋อลืมบอกไปกล้องหลัง5ล้านก็จริงนะแต่ว่าถ่ายวิดีโอด้วยความละเอียด Full HD นะครับ พร้อมกับ เขาเรียกว่าอะไร frame rate 30 เฟรมต่อวิก็ถือว่าใช้ได้เลยในระดับหนึ่งเดี๋ยวจะหาว่าโม้ลองไปดูภาพตัวอย่างนะครับ สำหรับแบตเตอรี่นะครับให้แบตเตอรี่มาที่ 3,400 มิลลิแอมป์ จอ 6 นิ้วกับแบต 3,400 ฟังครั้งแรกเฮ้ยพอใช้เหรอวะ เพราะว่า Lumia 1520 เนี่ยโอ้โหแม่งสูบแบตมากเลยแป๊บเดียวก็หมดเล่นไปเล่นมาแป๊บเดียวหมดแต่ตัวนี้นะครับสเปคเนี่ยก็อย่างที่บอกมันมาด้วย Dual Core จอก็ HD เวลาใช้งานเนี่ยผมลองแล้ว Instagram Facebook Twitter ทั้งวันถ่ายรูปเล่นลองอัพขึ้นมันอยู่ได้ทั้งวันครับไม่ต้องพึ่งพา power bank เลย แบบไม่ได้เล่นเกมนะแต่ถ้าเล่นเกมยี่ห้ออะไรก็เอาไม่อยู่ครับเรื่องนี้ ผมว่าเรื่องแบตเนี่ยเขาทำมาได้ work มาก ส่วนที่เหลือนะครับมันก็จะเหมือนกับ Lumia รุ่นอื่นๆก็ขอสรุปมาเลยดีกว่า สิ่งแรกที่จับครั้งแรกแล้วรู้สึกชอบมาเลยนะครับคือเรื่องงานประกอบเนี่ย มันตัวมันเองเนี่ยมันไม่ใช่แบบ unibody นะมันไม่ได้ชิ้นเดียวกันทั้งตัวแต่พอลองจับไปแล้วเนี่ย มันดูแน่นหนา มันดู ไม่กองแก๊งอ่ะแม้จะเป็นพลาสติก ก็ตามนะมันไม่ได้กองแก๊งเลยนะ ประกอบมาแน่นใช้ได้เลยอีกเรื่องหนึ่งที่ผมบ่นไว้ตอน 1520 ก็คือเรื่องปุ่มตอนนั้นที่มันแบบเรียงกันชิดเหลือเกินกดยากกดไม่ค่อยโดนตอนนี้ก็ถูกกระจายออกมาแล้วกดง่ายขึ้นถือมือเดียวก็เอื้อมมากด back ได้แบบสบายๆเลย ถัดไปก็คือเรื่องจอครับจอตัวนี้6นิ้วแบบ IPS ความละเอียด HD ก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะจอตัวนี้ ให้ภาพคมสีสวย แถม จะเล่นเกมดูหนังฟังเพลงอะไรก็สบายๆจะอ่านหนังสือในเว็บตัวหนังสือซูมมาเถอะ245 ppi ไม่ได้แตกอยู่แล้ว โอเคครับ แบตเตอรี่ที่ให้มา 3,400 มิลลิแอมป์ก็อย่างที่บอกไว้ข้างต้นว่าค่อนข้างอึดใช้ได้เลย เป็นข้อดีมาก เป็นเรื่องที่ดีมากๆ ใช้งานได้แบบ ทั้งวันน่ะ โดยไม่ต้องพึ่ง power bank แต่อีกนิดนึงเลยนะ ที่จะทำให้เครื่องนี้ perfect ที่สุดเลย ก็คือเรื่องน้ำหนัก เข้าใจกันก่อนว่าตัวเนี้ย ความที่มันใหญ่ น้ำหนักมันก็เลยต้องเพิ่มตามมาด้วย บอกไปแล้วข้างต้นว่าตัวนี้หนักอยู่ที่ 220 กรัม แต่ใจผมนะ ถ้ามันต่ำกว่า 200 กรัมได้เนี่ย มันจะถือว่า work มาก ลองนึกถึงแบบคุณผู้หญิงตัวเล็กๆ ข้อมือเล็กๆ ถือนานๆเนี่ย ดูจะเมื่อยน่าดู นะครับ อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องกล้อง มันมี2อารมณ์ปนกัน อย่างแรกเลยเป็น 5 ล้านที่โคตรเจ๋งเวลาอยู่กลางแดด อยู่กลางแสง หรือมีแสงเพียงพออย่างเงี้ย เป็นกล้องที่โคตรเจ๋งเลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่แสงน้อย มันหวังผลอะไรไม่ค่อยได้ครับ อาจจะต้องเปิดแฟลชช่วย ต้องอะไรหลายๆอย่างก็ ประมาณนี้ครับ มันไม่มีเพียววิวนี่ ไม่ได้ใช้เลนส์คาวไซส์นี่ มาได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว สำหรับคนที่สนใจนะครับ ตัวนี้ Lumia 1320 แหม Lumia 1320 เปิดตัวออกมาที่ราคา 11,500 บาท ถือว่าน่าสนใจเลยนะกับราคาที่เปิดตัวออกมา สามารถลองไปดูกันได้ ไปลองจับเล่นกันได้ที่ Nokia Shop หรือจะเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่าง CSC TG Phone Jmart ลองดูได้เลยครับ จะได้แบบว่าไอ้นี่มันจะโม้เกินไปหรือเปล่า ไปลองจับดูเองให้มันแบบ ใช่ไหม สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณทางโนเกียประเทศไทย ที่ได้ส่งเจ้า Lumia 1320 มาให้ผม review สำหรับวันนี้เองกับผมนายสันผาน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ